ในช่วงเวลานี้มีกระแสการพูดถึงเงินดิจิทัลหรือว่าเงินคริปโตกันอย่างมากนะคะ แต่อาจจะยังมีความไม่เข้าใจว่าเงินคริปโต คืออะไร แล้วกลไกในการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะยังมีความเข้าใจที่ คลาดเคลื่อนกันอยู่นะคะ ช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์คะพูดถึงเงินคริปโตตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าความขัดแย้งในตัวเองก็มีไม่น้อยเช่นกันนะคะ
เงินคริปโตนะครับกลายเป็นแฟชั่นนะครับกลายเป็นของที่ถูกพูดถึงอย่างยิ่งนะครับแต่ว่ามันมีความย้อนแย้งอย่างมากเลยนะครับวันนี้ขอพูดเรื่องสารพัดความย้อนแย้งแห่งเงินคริปโตครับช่วงสิ้นปีนะครับปีที่แล้วผมก็นั่งอ่านข่าวดูว่าคนพูดถึงคริปโตว่าอย่างไรและก็สรุปคล้ายๆกันว่าปีนี้เป็นปีมาแรงของเงินคริปโตครับรู้สึกว่าตอนนี้เงินคริปโตจะ go so big แล้วนะครับรู้สึกจะไปกันใหญ่เล็กน้อยแล้วนะครับก็เลยอยากมาเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับว่ามองเงินคริปโตอย่างไรครับ
อาจารย์ถ้าก่อนหน้านี้เป็นกระแสฮือฮานะคะว่าคริปโตสามารถใช้ชำระค่าสินค้าและบริการได้แล้ว ข้อเท็จจริงคือยังไงคะ
ก็คงมีจริงส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเริ่มมีร้านค้านะครับที่รับชำระเงินนะครับสำหรับสินค้าบริการมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังถือว่าน้อยมากครับตัวอย่างอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ไปซื้อกาแฟนะครับเขาก็บอกว่ารับเงินคริปโตครับแต่ว่าไปแล้วนะครับความย้อนแย้งอย่างแรกก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเงินคริปโตนั้นแทบไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นเงินนะครับตามความหมายทางเศรษฐศาสตร์เลยนะครับแปลว่าเงินคริปโตไม่ใช่เงินแต่ว่ากลายเป็นเครื่องมือในการเก็งกำไรมากกว่าครับทั้งนี้ก็เพราะว่าราคาของเงินคริปโตนะครับมันแกว่งขึ้นลงมันผันผวนมากเหลือเกินครับสมมุติเราเป็นร้านค้านะครับเรารับเงินคริปโตมานะครับ นับมาหนึ่งบิตคอยน์นะครับตอนนี้อาจราคาอาจจะดีพรุ่งนี้ราคาเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับของอย่างนี้ก็เป็นของที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเงินนะครับ อย่างที่สองครับคริปโตนะครับในตระกูลแบบแรกๆนะครับอย่างเช่นบิตคอยน์เป็นต้นจะชำระเงินทีหนึ่งนะครับเนื่องจากมันเป็นดิจิตอลดิจิตอลมันก็ก๊อปปี้ได้ใช่ไหมครับการจะตรวจสอบว่ามันไม่ถูกก๊อปปี้แปลว่าเงินหนึ่งเหรียญนะครับไม่ถูกไปใช้หลายทีต้องมีการตรวจสอบครับการตรวจสอบว่าเงินคริปโตถูกใช้ไปแล้วหรือยังนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานเช่นบิตคอยน์ใช้เวลาเป็นสิบนาทีเลยครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไม่สะดวกกับการไปชำระเป็นเงินนะครับสำหรับซื้อสินค้าบริการครับและอย่างสุดท้ายครับอาจจะเข้าใจกันน้อยนะครับเข้าใจว่าเงินคริปโตนะครับเหมือนกับเงินสดคือมันนิรนามนะครับนิรนามก็คือมันไม่รู้ว่าแบงค์นี้มาจากใครเช่นเราเปิดกระเป๋าสตางค์เราดูเราเห็นธนบัตรเราก็ไม่รู้ว่าเรารับธนบัตรใบไหนมาจากใครถ้าเราไม่จด number ไว้นะครับ เงินคริปโตทีแรกก็เข้าใจกันว่ามีคุณสมบัตินิรนามคล้ายเงินสดแต่ทำไปทำมานะครับเนื่องจากมันอยู่บนบล็อกเชนมันสามารถติดตามได้นะครับแล้วมีกรณีที่ตำรวจนะครับไปจับอาชญากรที่รับเงินคริปโตมาจากการทำความผิดเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มรู้กันแล้วว่าเงินคริปโตนะครับไม่นิรนามจริงเหลือแต่อาชญากรรายย่อยเท่านั้นครับที่ยังใช้เงินคริปโตอยู่รายใหญ่เลิกใช้กันแล้วครับ
เงินคริปโต ก็จะกันอำนาจของรัฐออกไปจากการซื้อขาย เป็นจริงขนาดนั้นเลยไหมคะ
การออกแบบเงินคริปโตนะครับเริ่มตั้งแต่บิตคอยน์เลยนะครับมีประวัติยาวนานว่าที่ต้องมีบิตคอยน์ก็เพราะว่าไม่อยากให้รัฐมายุ่งเกี่ยวนะครับเพราะว่าเห็นว่าถ้าเงินที่ออกโดยรัฐนะครับโดยเฉพาะประเทศที่มีฐานะการเงินไม่ค่อยดีนะครับรัฐชอบพิมพ์เงินออกมาเยอะแล้วทำให้ค่าเงินอ่อนเกินไปทำให้เกิดเงินเฟ้อครับก็จึงออกเงินคริปโตโดยกำหนดในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับว่าจะออกไม่เกินเท่าไหร่แล้วหวังว่าการที่ออกเงินคริปโตจะทำให้รัฐไม่มายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเรานี่ก็คือความคิดของกลุ่มคนที่เรียกว่าพวกอิสระชนนิยมนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเงินคริปโตจะไปไม่ได้เลยหากรัฐไม่สนับสนุนครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวนี้มีเงินคริปโตตระกูลหนึ่งซึ่งได้เริ่มความนิยมเพิ่มมากขึ้นครับที่เรียกว่าเงิน stable coin นะครับ stable coin ก็คือเงินคริปโตซึ่งมีเงินจริงๆหนุนหลังอยู่ก็แปลว่าเช่นหนึ่ง unit ของเงินคริปโตนะครับหนึ่งหน่วยแลกดอลลาร์ได้หนึ่งดอลลาร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับการที่คนเชื่อถือเงินประเภทนี้ก็เพราะว่ามันผูกกับเงินของรัฐบาลออกมาครับ และการที่เงินคริปโตนะครับ ถูกใช้ในการฉ้อโกงกันเยอะนะครับก็แปลว่ารัฐต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยครับถ้ารัฐคือตำรวจระบบยุติธรรมนะครับไม่เข้ามาช่วยความเชื่อถือเงินคริปโตก็จะหายไปและกรณีที่เอาเงินคริปโตไปทำสัญญาที่เรียกว่าเป็นสัญญาอัจฉริยะหรือ Smart Contract ก็ต้องอาศัยรัฐช่วยบังคับสัญญาขึ้นโรงขึ้นศาลได้นี่ก็คือกลไกของรัฐทั้งสิ้นครับและสุดท้ายครับ หากรัฐออกเงินคริปโตออกมาเองเช่นดิจิตอลหยวนนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับก็แปลว่าเงินคริปโตเอกชนอาจจะอยู่ไม่รอดเพราะฉะนั้นเงินคริปโตที่หวังว่าจะเป็นอิสระจากรัฐนั้นถึงเวลาจริงๆพึ่งพาอาศัยรัฐเยอะกว่าที่คิดกันเลยครับ
อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับคริปโตก็คือช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเป็นเงินดิจิทัล จริงๆแล้วใช้ไฟมากขนาดไหนคะ
การจะผลิตเงินคริปโตได้นะครับด้วยวิธีการอย่างที่ทำกันอยู่โดยเฉพาะอย่างตระกูลของพวกบิตคอยน์นะครับใช้ไฟฟ้ามหาศาลนะครับการศึกษาของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับเคยศึกษาไว้ว่าการปั่นบิตคอยน์การทำเหมืองบิตคอยน์อย่างเดียวนี่นะครับเทียบเท่ากับการใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกับประเทศขนาดกลางอย่างเช่นมาเลเซียได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการทำเหมืองบิตคอยน์เหมืองคริปโตนะครับใช้ไฟฟ้าเยอะปล่อยคาร์บอนออกมาเยอะและไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยิ่งเลยครับก็มีข้อคิดเห็นที่น่าสนใจนะครับออกจาก บี ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นองค์กรนานาชาตินะครับของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนะครับมีท่านผู้บริหารออกมาพูดว่าเงินคริปโตจริงๆคืออะไรนะครับเงินคริปโตก็มีสามส่วนหนึ่งเป็นฟองสบู่นะครับคือการเก็งกำไรมากเกินไปสองคือแชร์ลูกโซ่ก็คือกระบวนการต้มตุ๋นกันเยอะมากนะครับและสามก็คือเป็นหายนะสิ่งแวดล้อมอย่างที่เล่ามาครับเพราะฉะนั้นเงินคริปโตนะครับไม่ใช่เงินจริงๆตามความหมายทางเศรษฐศาสตร์หรือทางวิชาการเป็นของเก็งกำไรนะครับมูลค่าของมัน มูลค่าของเงินคริปโตขึ้นกับมโนล้วนๆนะครับว่าคนคิดว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่ เมื่อเป็นเก็งกำไรก็ต้องระวังตัวไว้ตัวใครตัวมันนะครับถ้าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับถ้าศึกษาเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับที่ทำให้เกิดเงินคริปโตอย่างบิตคอยน์มันมีของดีๆอยู่หลายอย่างนะครับที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ได้ อย่างแรกก็คือมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract ต่อไปได้ บิตคอยน์ยังทำไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวต่อๆมาเอาไว้ใช้ทำประโยชน์อย่างนี้ได้ ซึ่งจะมีประโยชน์ในการทำให้เกิดสัญญาในรูปแบบใหม่นะครับและจะเป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกัน อย่างที่สองครับซึ่งคนไทยก็เริ่มตื่นเต้นกันก็คือการออกเหรียญที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งก็เป็นของที่น่าสนใจและถ้าใช้ให้ดีก็มีประโยชน์ครับและอย่างที่สามครับซึ่งอาจจะพลิกโลกเปลี่ยนโลกเลยนะครับก็คือการทำให้เกิดการเงินแบบไม่รวมศูนย์หรือที่เรียกกันว่า DeFi นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจและวันหลังคงจะขอใช้เวลาคิดยกกำลังสองนะครับมาวิเคราะห์แต่ละตัวแต่ละตัวกันครับ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินดิจิทัลก็กำลังเป็นกระแสที่มาแรงอย่างมาก และปีนี้ก็คงต้องจับตามองความเคลื่อนไหวว่าจะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ